สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้การให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่หอประชุมคชสาร ศูนย์การเรียนรู้และนันทนาการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายชูชาติสุขสงวน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้การให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้ผู้สนใจที่จะสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภา และประชาชนที่สนใจในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง กระบวนการรับสมัคร ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภา หลักเกณฑ์วิธีการแนะนำตัว ข้อห้ามความผิดและแนวทางวินิจฉัยคุณสมบัติ ตลอดจนตอบข้อซักถามต่างๆ
ผู้สนใจจะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ไปขอใบสมัครได้ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ และก็สามารถไปยื่นสมัครได้ที่ว่าการอำเภอครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุกอำเภอครับ
ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย กำหนดจัดให้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่การเลือกสมาชิกวุฒิสภา หรือการคิกออฟพร้อมกันทุกอำเภอ ทั้ง สิบแปด อำเภอ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและสนใจที่จะสมัครสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งจังหวัดเชียงรายรับสมัครในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง